สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่รังสิตคลองสาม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 กับร้านนี่เลย ข้าวขาหมูบุฟเฟ่ เฮียหนึ่งนะคะเฮียหนึ่ง รสเลิศล้ำเป็นข้าวขาหมูบุฟเฟ่แล้วทุกคนดูดิข้าวขาหมูบุฟเฟ่ ให้ดู ให้ดูที่ราคาซะก่อน บุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทไม่แพงเลยเพราะว่าขาหมูเนี่ยมันเปลืองทั้งแก๊สเปลืองเวลาที่ทำแล้วก็ตัวเนื้อหมูเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเดี๋ยวถามเขาเลยดีกว่าสวัสดีค่ะเฮียหนึ่ง
สวัสดีครับ
เฮียหนึ่งนะคะ ขาหมูนี่ปกติขาหมูยกขานี้ปกติที่นี่ใช้ขาหน้าหรือขาหลังคะ
ขาหลังครับ ไซส์ สองจุดห้า ขึ้น
โอ้แปลว่า
ไซส์ใหญ่
สองจุดห้า นี่คือขาหมูยกขาชุดละสี่ร้อยนี่คือก็ สองจุดห้า
ใช่สองกิโลครึ่ง
สองจุดห้าขีดครึ่ง
ประมาณนี้ ใช่ครับ
เออไม่ไม่ใช่สิคะกิโล
สองกิโลครึ่ง
สองจุดห้าขีดมันก็จะแค่นี้นะโอเคส่วนขาข้าวขาหมูบุฟเฟ่นี่ยังไงคะ
เออ ข้าวขาหมูก็คือ ลูกค้าก็มาตักข้าวได้เลยครับ
อ๋อลูกค้าตักข้าวเอง
ตักข้าวตามตามที่เราจะจะทาน
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็มารับหมูตรงนี้เดี๋ยวพ่อค้าสับหมูให้
อ๋อนี่ไงตักข้าวแล้วก็เติมหมูเติมผัก
นะ ได้เติมหมู ลูกค้าก็สั่งเลยจะเอาคากิเอาเนื้อล้วนเอาหนังล้วนเอาเนื้อหนังสั่งได้เดี๋ยวพ่อค้าสับให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ไปราดน้ำเติมผักกาดดองเติมผักคะน้า
อ๋อไอ้พวกนี้เติมเองได้หมดเลยเหรอคะ
เติมเองได้เลย กินมากเติมมาก
โอ้สุดยอดนี่
อ่านี่เป็นน้ำพะโล้
มีน้ำพะโล้ใครที่แบบชอบน้ำแฉะแฉะ
ได้
ยังไงราดเองได้เลย
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง
เราเป็นผักกาดดองพะโล้
อ๋อคือต้มมาแล้วเจ๋งว่ะ
อืม ใช่ครับต้มแล้ว
ผักก็เติมได้เองไข่ก็ไม่อั้นนะคะ
นะ ไข่เพิ่มสิบบาท <laughs> ใช่ไข่เพิ่มฟองละสิบบาทเป็นไข่เป็ดนะ
อ๋อไข่ลูกละสิบบาท อืม โอเคแต่ว่าหมายถึงว่าอ๋อมันก็เป็นบุฟเฟ่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่แบบเป็นจานอะเนาะถ้าเกิดว่าใครจะกินเพิ่มกินจานนี้เสร็จแล้ว
ใช่ ก็ ลุกขึ้นมาตักข้าวทำแบบเมื่อกี้วนไป
อืมแต่แบบ
อืม ได้หลายรอบ
ข้าวจะกินข้าวมากข้าวน้อยไม่ว่ากันใช่ไหมคะ
ไม่ว่ากัน ข้าวนิดนึงขอหมูเยอะๆก็ได้พ่อค้าใจดี
อ่า เอาพ่อค้าใจดีหล่อด้วยใจดีด้วย
อืมครับผม ถูกต้อง
บางทีก็กินแบบข้าวน้อยหน่อยอย่างพี่ปาล์มเขาไม่ค่อยกินแป้งอย่างเงี้ยเขาจะกินข้าวน้อยหน่อย
ได้ ได้ได้
หมู
ครับผม
เยอะมาก <laughs> เพราะเขาบอ
หมูเยอะมาก
หมูเยอะมาก
กว่ากินกินได้ก็กินไปแต่ว่าแต่ว่ากฎกติกาคือต้องเป็นข้าวขาหมู
ใช่ ข้าวขาหมู
ใช่เพราะเขาไม่ได้เขียนว่าขาหมูเฉยๆเขาเขียนว่าข้าวขาหมู
อ่า
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยววันนี้ เราส่งตัวแทนเป็นคุณผู้ชายให้มาลองชิม เฮ้ยอย่างนี้อยากพาแบบ
เริ่มปฏิบัติการ
อยากชวนพีทอิทแหลกมามากเลยอ่ะ
อ๋อมาเลยเลย
เอ๊ะ อย่างนี้เคยมีคนทานได้คนปกติทั่วไปธรรมดากินได้เยอะสุดเท่าไหร่คะ
มี มีแปดจาน
แปดจาน
แปดจานนิ่งๆหน้านิ่งๆเนียน
แปดจานหกสิบเก้าบาท
ๆแปดจานที่ไม่ใช่ไม่ใช่นักกินนะ
คือ แต่คนปกติ
แปดจาน
เป็นคนเป็นคนคนกินจุปกติ
เนี่ยใช่ไหม
ใช่
ก็คือตัก
เชฟ
หั่นหมูอะไรให้ปกติเลยเนี่ย
ตัก ปุ๊บ ใช่ปกติเขาตักข้าวมาแล้วก็โปะหมูให้เอาไปนั่งกินจานที่หนึ่งจานที่สองถึงจานที่แปด
โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพี่ปั๊มจะกินได้กี่จาน
ครับ
แต่ว่า พีชฉันขอชวนเธอมาผู้ที่จะกินในวันนี้ตัวแทนหมู่บ้านว่าจะได้กี่จาน
โอแทน เฮ้ยมาเลย
เนื้อหนัง
คากิเนื้อหนัง
เออคากิไหม
อ่าใครกินเนื้อหนัง
นะคากิเนื้อหนังมาเออ
โอ้ดูเปื่อยมากเลยเนาะ
เด้งเด้ง
นี่นะคะโอ้โห
มา จานที่หนึ่งลองดู
จานที่หนึ่ง
จานเดียวก็แย่แล้ว
จานที่หนึ่งข้าวประมาณสองสองช้อนโต๊ะ
อ่า
ไม่เน้นแป้งไม่เน้นแป้ง
นี่แป้ง
เฮ้ยคุ้มมากเพราะว่าเนื้อมันเยอะมากอันนี้คือ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นข้าวขาหมูธรรมดาก็จานหนึ่ง ก็ปริมาณพอๆกับอย่างนี้แต่ข้าวจะเยอะกว่าหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับข้าวถ้าสมมติว่าเป็นห่อกลับบ้านเนี่ยนะพี่ก็จะขายห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้า
อย่างนี้ห้าสิบเก้าบาทก็คือ
ก็คือหนึ่งกล่อง
ก็ถูกนะ
เป็นเป็นกล่องคือข้าวเต็มกล่องเลยค่ะเหมือนกับ
ข้าวหนึ่งกล่อง
ข้าวเต็มกล่องแล้วก็มีเนื้อ
ซื้อเข้าไปค่ะ แล้วก็ไก่หมูแบบเต็มหน้าหน้าเหมือนกับถ้าหากซื้อใส่กล่องนะคะ
โอ้ร้านนี้พี่ปาล์มกินอีก นี่ก็คือ
เมื่อกี้
หกสิบเก้าบาทนี่คือคุ้มมาก
ไข่ตองอร่อย ไข่ตองไข่ดีมาก
เปิดกองไฟดีมาก
กัดตองดีมาก
แล้วอีก
อากาศตอนนี้ถึงตักเอาแบบที่ไม่ต้องเอาใบเยอะเอาก้านๆกรอบ
โอ้โหน่ากินมากค่ะ
เนื้อไหนแล้วไข่ต้ม
ต้ม
ไข่ต้ม มันฟูมากค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องบุฟเฟ่หรอกแค่จานละหกสิบเก้าก็โคตรคุ้มแล้วอะ
นี่แม่งโคตรคุ้มเลยนะ
นี่ราดน้ำส้มไป โหหน้าตาดีมาก หมดแล้วจานที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ต่อไป
ชาวร็อกเราต้อง เบิ้ลครับ
จานที่สอง
เนื้อหนังครับ
มามา
เดี๋ยวตักข้าวขึ้นนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องก็ได้มา
ใช่
จานที่สองครับ
เดี๋ยวก่อนสิมา
เอาเว้ย
อดใจไม่ไหวชิมดู เอ
ชอบเอ็นนะคะชอบเอ็น นี่ ชอบน้ำแฉะๆด้วยค่ะเป็นตัวตัดกำลังเลยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ ข้าวขาหมูเลยคือ กระเทียม สด โห นี่เขาปานีตเนาะเขาแกะเขาแกะกระเทียมให้ด้วยอ่ะ
ที่ร้านเขาแกะมาให้ครับ ที่ตลาด
อ๋อ แกะมาจากตลาด
แกะเองแกะเอง
อ๋อเอง
แกะเอง
แกะมาจากตลาดแล้วนะคะเนี่ย
เพราะแล้วแกะแล้วไม่แพง
อ่า
โลร้อยอ่ะ
นี่ อืม หนังเหนียวนุ่ม เอ๊ะไม่ใช่เหนียวนุ่มเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันไม่เละอ่ะ มันนุ่มลื่นกำลังพอดีเลยอ่ะ ดีมากเพราะว่าปกติเวลาไปทำเองเขาจะทำแบบว่า ค่อนข้างจะเละๆหน่อยถ้าบางคนที่ไม่ชอบเละๆ เขากินแล้วเขาอาจจะว่าเละนี่ ใส่กับกระเทียม สรุปแล้ววันนี้กินไปได้ทั้งหมด
สองจานครับ
สองจาน
สองจานก็แย่แล้ว นิดเดียวครับ
สองจานแต่สองจานใหญ่มาก
อร่อยมากครับแน่อ่ะ
พลอยก็กินไปได้หนึ่งจานนะคะพี่ปามกินไปได้สองจานสองจานหกสิบเก้าบาทนี่คือแบบ คุ้มมากเอาจริงจานเดียวเขาใส่มาให้แบบพูนๆแบบพ่อค้าใจดีจริงๆหกสิบเก้าบาทก็คุ้มแล้วแต่นี้สองจานนี่ยิ่งคุ้มนี่คือกินเผื่อพรุ่งนี้ไปเลยอร่อยค่ะคุ้มมากด้วยร้านนี้แนะนำอย่าลืมนะคะเฮียหนึ่งคลองสาม
เย้
ครับ